I woke up in the middle of the night.
สวัสดีครับผมป้องนะครับ วันนี้เราก็มากันที่ชะอมอีกแล้วนะครับ เรามากันที่ Na-Wana โหลานเขากว้างนะครับ คนก็ นี่ผมมาเช้าวันเสาร์นะเนี่ยคนเยอะแสดงว่าเมื่อวานเนี่ยคนมาเยอะมาก นี่นะครับ ดูโหเต็นท์เพียบเลย เต็นท์ หึมหึมเลย นะครับ ก็ ห้องน้ำก็ดูดีนะโอ้แต่ลานสวยลานสวย เดี๋ยวเรา น่าจะยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอ รอคนกลับก่อน ถ้าเขากลับ <laughs> เขาไม่กลับเราก็หาที่อื่นก็ได้ นี่ผมมาเช้า เงียบๆหน่อยดีกว่าจะได้ไม่กวนชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า มี กลางริมน้ำหน้าตาเป็นยังไง เราไปดูริมน้ำกันว่า สวยไม่สวยยังไงนะครับ เออ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมน้ำชะอมเนี่ย มันจะต้องเป็น เป็นสีฟ้า เออ น้ำน้อยว่ะ ก็พอไหลๆ ก็ ว่ายๆได้ เออ แต่ไม่เข้าใจเลยเนาะทำไมมันต้องเป็นสีฟ้าก็ไม่รู้ อืม นั่นแหละ ไม่เป็นไร แต่ลานสวยมี มีต้น ต้นเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ เยอะแยะเลย อารมณ์เดียวกับ ลานสนที่ไปนะ หน้าตาเหมือนแบบ เออ ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้เรียกต้นอะไร ต้นตะแบก ต้น ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรา อยู่เงียบๆ รอ รอคน เคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
อันนี้ต้นมันแปลกเขียว ก็ยังเดินแบบนี้ได้นะ
ได้ อืม
ป้า
คืนนี้มันร่วงเยอะนะครับ
เอาเหรอทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาเหรอ Now it looks like this.
But the other one have to step on top of the plate. อันนี้มันเหมือนละอันนี้มัน มามาอันนี้มันเหมือนอะไร
นี่อยู่กับลูกอยู่กับพ่อดิมันเป็นมีผลมาก เอาซาชิ
พี่มาช่วยมาแกะไข่
Something that's walking. It's gonna make a ball. Eat one of them. You eat them. Papa. <laughs> No, you.
สวัสดีเช้าวันที่สองของการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องน้ำก่อน ยังไม่ได้รีวิวเลย เมื่อวานก็ไปมาแล้ว แต่ว่า ไม่ได้หยิบกล้องไปนะครับ เมื่อวานยุ่งๆ เพราะว่ามีเพื่อน มาหลายคนเราต้อง entertain เขาหรือก็ให้เขา entertain เราประมาณนี้ อ่า นี่นะครับ ต้องบอกห้อง time ที่นี่นี่ ใหญ่โตอลังการมาก แล้วก็ออกแบบมาสวยนะ เอ้ยผมชอบ เขาออกแบบสวย ดูแล้วแบบ ดูมินิมอลแต่ก็ดูดี ดูแบบ ชอบอะชอบแบบเนี้ยเป็น ไม้ๆนะครับผสมผสมก็โมเดิร์นดีอ่าระหว่างเดินผ่าน ที่นี่เขามี น้ำแข็งให้ตักไปใช้ฟรีด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนี่ อ่า นี่โหมีเยอะเลยแต่ก็เราก็ตักเอาจากอันนี้โอ้โหอย่างเยอะนะครับน่ารักมาก แล้วก็ที่นี่นะครับ สะอาดมากนี่โอ้โหดู ออกบงออกแบบมา อย่างดีเลยนะครับนี่ โอ้โห แบบดูดีมีสไตล์นะครับเมื่อเช้านี้ก็มีพนักงานแบบขัดถูพื้นตรงนี้แบบ สะอาดอะคุณ <laughs> ที่นี่แบบ สะอาดมากๆสะอาดมากๆผมต้อง เดินช้าหน่อยนะครับเพราะผมกลัวเลื่อน อ่า อันนี้มาถึงห้องน้ำเราเข้าห้องน้ำฝั่งชายเนาะเพราะมันก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันให้ดูก่อน นี่นะครับ อ่าเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไปนะครับนี่ให้ดูห้องน้ำ ใหญ่มากเฮ้ยคุณห้องโคตรใหญ่เลย แล้วก็มีที่วางของแบบดีด้วยนะที่ดีเนี่ยคือมีหลายที่นะครับมีที่วางของที่แขวนของเสร็จแล้วท้ายที่สุดพออาบน้ำโอ้น้ำแม่งกระเซ็นโดนเสื้อผ้าเปื้อนหมดนะครับอ่ะ นี่ปิดโอ้ยประตูเป็นประตูแบบ ไม่ไม่ก๊อกแก๊กอะโอเคเลยนะครับล็อกดี อ่าน้ำแรงอาบสบาย นะครับนี่น้ำแรงมาก อ่า ตอนนี้ที่นี่นะครับยัง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่คาดว่าอนาคตน่าจะมีเพราะว่าเขาทิ้งสายไฟไว้เนี่ยทุกห้องเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ก็น่าจะมี ห้องอาบน้ำแยกฝั่งขวานะครับห้องน้ำแยกฝั่งซ้ายห้องอาบน้ำก็มีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกห้องนะครับอ่าห้องน้ำอ่ะให้ดู นี่ห้องน้ำ สะอาดสะอ้านสว่างนะครับ ดีอ่ะคือแบบดีอ่ะไม่รู้จะพูดไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมแบบ ไม่มีข้อติเลยนะครับสำหรับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำถือว่า ดีมากๆอ่า สิ่งที่ ออกจะแปลกนิดนึงนะครับก็คือโถฉี่ของห้องน้ำชายที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะอยู่แบบนี้เลยอย่างที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็มันมันก็เปิดเปิดโล่งเนี่ยครับเวลาฉี่ก็จะรู้สึกแบบ เววๆเล็กน้อยแต่ก็ ก็โอเคอ๋อแล้วก็แบบเนี่ย คือคนก็ล้างจานอยู่เนี่ยเราก็ยืนฉี่ตรงนี้นะครับมันก็ จะประหลาดไปสักนิดนึงเขามีต้นไม้บังนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรเยอะหรอกนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวลานเนี่ยก็ ใหญ่ ใหญ่มากนะครับผมคง ไม่สามารถจะ พาเดินหมดคือใหญ่อะ ถ้าใครชอบโซนต้นไม้นะครับก็เนี่ยโซนต้นไม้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  ดีเลย นะครับ อ่ะ มา สรุปลานนี้นะครับข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็เหมือนที่ผมไปทุกที่นะครับ สวย ลานนี้สวย สวยมากเลยด้วยหญ้าเขียวนี่คือเขียว ต้นไม้เยอะนะครับ มีร่มไม้ ห้องน้ำสะอาดมาก น้ำแรงอาบน้ำสบาย ห้องน้ำเยอะเพียงพอ มีน้ำแข็งให้ฟรี ผู้คนเนี่ยอยู่กันไม่แออัดนะครับ เพราะที่นี่ใหญ่มาก คือดีแบบแม่งโคตรดี ที่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่าแทบทุกจุดกางเต็นท์เนี่ยสามารถเอารถเข้ามา แบบ drop ของใกล้ๆได้เลยอะคือไม่ต้องลากของ ซึ่งไอ้ลากของเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อที่สุดแล้วของการกางเต็นท์นะครับ ตอนเก็บหมายถึงว่าเอาของลง set up หรือว่าเก็บของเนี่ยยังไม่ ยังไม่น่าเบื่อเท่ากับตอน ลากของเพื่อเอามาเก็บที่รถ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ข้อดีมากมากมากเลย ข้อเสียอ่ะ อันนี้เป็นข้อเสียโดยรวมของลานที่ชะอมนะครับ คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้น ที่นี่มี Wi-Fi ให้ แต่ว่าเนื่องจากปริมาณมีคนมีเยอะมากนะครับ มันก็จะแย่งสัญญาณกันจนเหมือนจะแทบว่าไม่มีสัญญาณ น้ำ นะครับ ก็มาเที่ยวเล่นได้ ใน ช่วงฤดูฝน ผมเรียกน้ำว่าน้อยไปหน่อยนะครับ พอพอน้ำมันไม่ค่อยไหลเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ค่อยสะอาดเวลาเล่นน้ำ น้ำสะอาดไหมก็ดูสะอาดนะครับ น้ำใสเจ้า สีฟ้าอันนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในอ ของชะอมอ่ะ ผมเห็นฟ้าอย่างนี้ทุกที่เลย แล้วก็สวยเนี่ยมีไม้น้ำตัวเนี้ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะลงมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นอ่ะที่มองไม่เห็นแล้วก็คือแบบลึกอ่ะยืนไม่ถึงนะครับ เนี่ยลานชะอมตรงนี้ ตรงนี้ก็จะติดกับมาดูทานนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนู้น ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าน้ำเยอะมันเป็นยังไง ผมพอจะเดาได้ เพราะว่าผมเคยมามาดูทานเมื่อปีก่อน ช่วงน้ำเยอะ เหมือนน้ำป่าเลยคุณ อันนั้นก็ไม่น่าเล่นไปหน่อยนะผมว่าผมเอาถ้าให้เลือกผมเลือกแบบนี้ดีกว่า เล่นแบบแถวๆเนี้ยเนี่ยน้ำก็ใสก็ดูสะอาดนะเมื่อวานผมก็นั่งเล่นกันตรงนี้ ดี เนี่ย ดีมากๆ จุดที่ผมกางเนี่ยก็ ไม่มีใครกางแล้วผมก็ไม่รู้ทำไม มีแต่ผมเนี่ยแหละลงมากาง เพราะผมว่า มันสวยดี ผมชอบนี่ เราก็อยากกางติดน้ำ แม้ว่าเราจะไม่ได้ ไม่ได้แบบนั่งในเต็นท์แล้วก็ดูนะ tarp เราก็อยู่ข้างบน คือเอาจริงๆคือ tarp เราใหญ่เราก็เลยกางข้างบนนะครับ พื้นที่ข้างบนมีเยอะกว่า ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆ สมคำล่ำลือนะครับ ผมดูรีวิวหลายคนที่เข้ามาคือแบบ คือโคตรดีอะที่นี่แม่งดี สวย ไม่มีข้อติเลย work มากๆ ใครสนใจจะมานี่คือแบบ แนะนำอะแนะนำผมไม่ได้ค่าอะไรที่นะ คือของดีเราบอกต่อ เวลาผมดูรีวิวคนอื่น ผมก็อยากให้เขาบอกต่อเหมือนกันที่นี่มันดี นะครับ โอ้โห นี่นี่ตรงนี้ขาดไม่ได้เลย ที่นี่นะครับ บริการดีมาก เป็นที่แรกที่ผมเคยเจอเลยนะครับ ที่พอผมถามว่าเอ่อต้องจองไหมครับ เขาบอกจองแล้ว อ้าวจ่ายเงินยังไงครับ เดี๋ยวอีกสามวันก่อนมาค่อยโอนมา เขาจะส่ง คิว อาร์ code มาให้ ก็คือถ้าอยากจะเปลี่ยนใจก่อนหน้านั้นก็ก็ก็เปลี่ยนใจได้นะครับ หรือ วันที่มาเนี่ยเมื่อวานวันเสาร์ผมมาฝนมันตกนะครับตกทั้งวันอ่ะเป็นตกปล่อยๆนะครับฤดูฝนพายุเข้าช่วงนี้ เขามี message มาตอนเช้าเลยนะครับว่า ช่วงนี้ฤดูฝนเฉอะแฉะฝนตกน่าจะเป็นแบบนี้ทั้งวัน ถ้า ลูกค้าท่านไหนเปลี่ยนใจไม่อยากมา แจ้งได้เขาคืนเงินเต็มจำนวน เฮ้ยคุณ โคตรน่ารักอ่ะ คือก็เป็นธุรกิจนั้นแต่มันแบบเฮ้ยไอ้บริการแบบนี้มันแบบมันสุดยอดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เขาใส่ใจอ่ะ เออนั่นแหละก็ เรื่องดีเราก็ชมนะครับประมาณ นี้
When I look back, I can see you're hiding.
อ่ะ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ
Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all.